ข่าวด่วนทุกคน ดังไกลไปถึงช่องอมรินทร์ทีวีแล้วนะครับสำหรับบอสโจยมนินทร์และเงาะน้อย ซึ่งล่าสุดทุกคนวันนี้ออกทีวีกันไปเลยครับสำหรับบอสโจ ซึ่งเมื่อวานก่อนนี้ครับทุกคนทางด้านทีมงานอมรินทร์ทีวีเนี่ยได้เข้าไปสัมภาษณ์บอสโจยมนินทร์ครับเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนี้นะครับทางด้านผู้สื่อข่าวครับทุกคนได้เขียนหัวข้อเอาไว้เนี่ยบอกว่าบอสโจเคลียร์ปมไล่ลูกน้องออกปั้นยาวลูกหยีแทนที่นะครับซึ่งวันนี้บอสโจครับทุกคนก็ได้พูดเรื่องราวทั้งหมดครับว่าไม่เกี่ยวกันกับทางด้านพ่อยาวลูกหยีเพชรบ้านแพง ซึ่งพ่อยาวเองเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนั่นเองครับส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นทุกคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วหลังบอสโจครับได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงทุกประเด็นนะครับเรียกได้ว่าวันนี้บอสโจเนี่ยก็เคลียร์ใจทุกประเด็นเลยครับทุกคนให้กับทางอมรินทร์ทีวีได้รับฟังกันเดี๋ยวเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่บอสโจนะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ก็แล้วกันเรื่องราวของบอสโจโยมนินทร์
ค่ะ
บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
ค่ะ
ก็มันมีกระแสดราม่านะฮะพูดเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยมีการไล่เด็กในวงก็คือทางด้านของคุณเงาะน้อยออกไม่ให้ทำงาน
เนี่ยอันนี้ก็คือน้องเงาะน้อย
ใช่อันนี้น้องเงาะน้อยเนาะ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็มีการแบบว่าพูดถึงเรื่องนี้กันบอกว่าเหตุผลที่ไล่น้องเงาะน้อยอ่อนเนี่ยเพราะว่าทางด้านของบอสโจเนี่ยเตรียมที่จะปั้นพี่ยาลูกหยีแทนที่
อ๋อ
มันก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เยอะแยะมากมายแล้วก็มีการโพสต์กันไปโพสต์กันมาหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น
อืม
สรุปแล้วนะมันยังไงล่าสุดนะฮะทีมข่าวเราเนี่ยก็ไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมนะครับก็คือไปพูดคุยกับบอสโจเลยเกี่ยวกับกรณีดราม่าก็คือน้องเงาะน้อยคือบอสโจบอกว่าจริงๆแล้วไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็แบบว่าจริงๆแล้วรักเหมือนลูกชายคนหนึ่งเลยก็คือไม่ได้คิดจะออกมาพูดแต่ว่าหลายคนก็เอาไปตีความทำข่าวแล้วก็ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าตัวบอสโจเนี่ยไล่น้องเงาะบ้างปลดน้องเงาะบ้างบางคนก็บอกว่าผมเนี่ยมีนายาวแล้วทิ้งเงาะก็เลยต้องตัดสินใจมาพูดถึงเรื่องนี้ไหนๆแล้วก็ขอพูดหน่อยแล้วกันนะฮะแกก็บอกว่าคือมีการให้น้องเงาะน้อยเนี่ยเลือกระหว่างสาวกับการทำงาน
อืม อา
นี่คือบอสโจแกบอกนะฮะเพราะว่าตัวบอสโจกำลังปั้นให้ดังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาติดสาวมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาติดสาวตรงนี้อันนี้ก็คือบอสโจก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะฮะแล้วก็บอกกับน้องว่าคือตอนนี้น้องเขาก็จะไปเป็นอินฟูแทนตามที่ทุกคนได้เห็นในโซเชียลนะฮะอ่ะส่วนที่หลายคนเข้าใจว่าเพราะมีน้ายาวลูกหยีหรือเปล่าเหมือนมีคนมาแทนที่หรือเปล่า
ค่ะ เออมาแทนที่แล้วก็มีการเปรียบเทียบกัน
อะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เลยแบบว่าเหมือนกับน้องน้อยต้องออกไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะบอสโจก็จะว่ายัง
บ่มึงสังขารอยู่ของเลย
คือติดสาวอ่ะ
คือถ้าพูดตรงๆก็ตามวัยรุ่นอะ
ตามภาษาวัยรุ่นคือแต่ความหมายพ่อกำลังปั้นให้ปังแล้วใช่ไหมล่ะกำลังจะปังมาแล้วก็ต้อง มันยังไม่ช่วงเวลาที่จะติดสาวมันช่วงเวลาที่ต้องหาเงินหาทองชื่อเสียงอยู่ปั้นตัวเองสร้างตัวตนให้ตัวเองมันให้ไปมันไปได้ไกลกว่านี้ไง คุยแล้วแต่น้องก็เลือกที่จะเป็นอินฟูถามว่าเลือกอินฟูนี่พ่อก็ดีอยู่นะเห็นดีด้วยก็คือถ้าเลือกที่จะเป็นอินฟูก็คืออ่ะตัวเองก็มีความสุขกับแฟนนั่นแหละก็มีความสุขไปก็มีความสุขแล้วก็ทำอินฟูแต่ขอให้มีวินัยในการทำงานให้ตั้งใจทำงานมากกว่านี้เพราะมาวงหมอลำไม่ใช่คิดจะงานไกลไม่ไป งานใกล้ค่อยจะไป แล้วก็เห็นไหมเรามาทำงานไม่มีใครเอาลูกเอาเมียมานะนี่คืนนี้ที่นี่มาทำงานไง ลูกเนาะแต่ก่อนยังไม่ติดสาวก็มานั่งรอพ่อตลอดวิ่งอันนั้นอันนี้อันนี้พอติดสาวมากับว่าผู้สาวมาเขาหลังเวทีไปน้ำตลอนตลอนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ยังไงล่ะ เราก็ไม่กล้าใช้อ่ะ อย่างเงี้ย นั่นเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับน้ายาวเลย น้ายาวเป็นตลกอาวุโสตลกโอ้บรมครูของวงการตลกอยู่แล้วดีด้วยที่แกมาแล้วมันไม่ได้เกี่ยวมันเป็นคนละคอนเทนต์มันคนละนั้นกันอยู่แล้ว มันเป็นต่างกรรมต่างบริบทต่างวาระกันไป
นี่คือคำพูดของบอสโจโยมนินทร์ครับทุกคนที่ให้สัมภาษณ์กับทางด้านอมรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นกันอีกหนึ่งวันครับทุกคนเพราะว่าก็มีชาวเน็ตบางคอมเมนต์เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าบอสโจโยมนินทร์ถึงช่องอมรินทร์ทีวีเลยนะครับซึ่งบอสโจเนี่ยก็ออกมาโพสต์ครับทุกคนว่าคอมเมนต์แบบนี้มันใช่หรือเปล่านะครับรวมถึงทางด้านเสี่ยนนท์เองที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่ารู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริงนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าบอสโจเองเนาะเขาก็ได้เผยแล้วตามที่เขาพูดนี่แหละครับทุกคนสำหรับประเด็นเรื่องน้องเงาะน้อยนะครับตอนนี้ก็ต่างคนก็คือต่างอยู่แล้วทางด้านเงาะน้อยเองตอนนี้ก็ไปเป็นอินฟูเต็มตัวแล้วเนาะถ้าทุกคนได้ไปดูนะฮะทางด้านแฟนเพจของน้องเนี่ยเขาก็มีการถ่ายคอนเทนต์ลงกันเยอะแยะมากมายในช่วงนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าบอสโจโยมนินเนี่ยปูทางให้กับน้องแล้วกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับทุกคนและตั้งแต่น้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าผู้ติดตามจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่าพุ่งสูงเหมือนกันนะครับนะทางด้านน้องเงาะเองครับทุกคนเขาก็ได้ออกมาขอบคุณนะครับโอกาสจากบอสโจยมนินทร์ซอนุชแล้วก็ทีมผู้บริหารทุกท่านนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าน่าจะเคลียร์กันไปนะสำหรับประเด็นเรื่องนี้ซึ่งบอสโจก็บอกว่าไม่ได้อยากจะพูดเลยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเงาะน้อยเนี่ยเพราะว่าคือหนึ่งเลยมันก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็มีการเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับบอสโจก็เผยแล้วนะทุกคนว่าในส่วนของน้องเงาะน้อยเองเนี่ยก็ให้เขาเลือกแล้วว่าเขาจะเลือกไปทางไหนระหว่างการมากับวงแล้วก็การไปเป็นอินฟูนะครับถ้าไปเป็นอินฟูเนี่ยน้องก็ไปมีความสุขกับแฟนได้ใช่ไหมทุกคนเพราะว่าการมาทำงานอยู่ในวงหมอลำเนี่ยก็ไม่มีใครพาแฟนเข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่าเวลาทำงานเนี่ยเขาก็ทำจริงจังเวลาเดินทางไปไกลก็ต้องไปเวลาใกล้ก็ต้องไปใช่ไหมครับแต่เหมือนกับน้องเงาะเนี่ยเหมือนกับเวลาที่อยู่ไกล น้องก็เลือกที่จะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งบอสโจเนี่ยก็ออกมาชี้แจงทุกประเด็นแล้วสำหรับพ่อยาวลูกหยีเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกันครับซึ่งพ่อยาวเขาก็เป็นศิลปินตลกอาวุโสครับทุกคนแล้วเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะไม่มีใครมาแทนใครได้จริงๆครับซึ่ง เหมือนที่บอสโจพูดอะก็คือต่างคอนเทนต์กันอย่างพ่อยาวลูกหยีเองเขาก็เป็นอีกคอนเทนต์สไตล์หนึ่งน้องเงาะเองบอสโจก็ปั้นให้เป็นดาราของช่องหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับทุกคนก็ต่างคอนเทนต์กันไปแล้วก็บางทีเขาก็มีการมาถ่ายคอนเทนต์ร่วมกันด้วยนั่นเองครับทุกคนเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าโอ้โหเป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งบอสโจก็เผยว่าไม่ได้โปรดนะเป็นการให้น้องเลือกทางเดินของตัวเองเพราะว่าน้องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับหมอลำเพราะว่าในช่วงนี้น้องก็เหมือนกับมีสาวใช่ไหมครับทุกคนแต่ทีนี้พอให้น้องเลือกแล้วว่าน้องจะไปเป็นอินฟูหรือไปเป็นหมอลำน้องก็เลือกแล้วว่าที่จะไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็โอ้โหท่ามกลางแฟนๆครับที่เข้าไปส่งกำลังใจให้กับบอสโจยมนินทร์กันอย่างล้นหลามเลยนะครับสำหรับวันนี้ นะครับแล้วก็ทางด้านพ่อยาวลูกหยีเองตอนนี้ก็โอ้โหงานเข้าแบบรัวๆเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็คอนเทนต์ก็คือตอนนี้ลงอะไรไปเนี่ยก็หลักล้านเลยทีเดียวครับบอสโจยมนินทร์ก็กำลังมีการรับงานอยู่เรื่อยๆให้กับพ่อยาวลูกหยีล่าสุดนี้ก็มีการเหมือนกับเป็นบายศรีสู่ขวัญนั่นเองครับแล้วก็ขอให้งานปังๆกันแล้วกันครับแล้วก็เคลียร์นะครับประเด็นนี้น่าจะไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้กับอิมส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ